อนจรวดมิสไซล์ไล่มาแล้ว
นกน้อยจี้จังของฉัน
เออเจ้าโคโระแมวจรจัดนั่นเหรอ
ใช่ มันกินนกน้อยจี้จังของฉันไปแล้ว
จริงด้วยปลาทองที่บ้านฉันก็ถูกมันกินไปด้วยนะ
ไม่ใช่แค่นั้นนะมันชอบมาขโมยโดเรียกิของฉันกินด้วยอ่ะแมวอะไรก็ไม่รู้นะเฮ้ยเดี๋ยวละแบบนี้ต้องจับตัวมาแล้วก็ลงโทษให้เข็ดเลย
อืมจัดการมันเลย เออเอยเดี๋ยวที่จริงมันคงจับไปได้ง่ายๆหรอกมั้งแมวตัวนั้นมันไวจะตายไปนี่นา
อ้าว ก็หรือจะปล่อยไว้แบบนี้น่ะเหรอคิดดูสิ
เออนายพูดมันก็ถูกกันนะแต่ว่า
จะ
เออเหงียวเหงียว
เสียงเสียงนี้เสียงเหรอ
มาแล้วนั่นไงฮะ
ฮะอะ
นั่น
อ้านั่นนั่นนั่นคูโรนี่นานี่แหละเจ้าคูโรที่กินจี้จังฉันน่ะ
ฮะ อ้าวถ้างั้นก็จับมันเลยแล้วเข้า
อ๋อ
หน่อยเนี่ยไอ้อ่อยอ้อยโอ้ย
ฮะ โดราเอมอนเป็นอะไรหรือเปล่า
เฮ้ย เจ็บใจนะยังจะมาหัวเราะเยาะอีกนะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้ต้องใช้มิสไซล์ล็อกเป้า
มิสไซล์ล็อกเป้า
ฮะใช่ถ้าล็อกเป้าแล้วนะเหยื่อไม่มีทางรอดได้ล็อก ดูไว้นะเจ้าจรวดมิสไซล์เอาละแมวตัวนั่นแหละจำหน้ามาไว้ดีๆนะ เอาเลย ฮะงั้นก็ยิงไปเลย
เออ ทำไมมันดูเหมือนไม่ค่อยมีแรงเลยอะล่ะฮะ
เอานะดูไปก่อนนะ
จรวดอะไรของนายเนี่ย ปล่อยเป้าหมายหนีไปเลยอะดูดิ
อืมเอานะรอดูให้จบก่อนเถิดนะ จรวดมิสไซล์นี่น่ะจะไล่ตามไปไม่ยอมหยุดเลยไงเล่า
เหรอ
อืม
โอ
อืมเป็น้ไงเห็นมาถ้าจรวดมิสไซล์ล็อกเป้าแล้วไม่มีทางหนีรอดไปได้หรอกนะ
โอ้ยแจ่มแจ๋วไปเลยแฮะ
อ่า
อืม <laughs> ดีละ
อ่ะหยุดนะหยุดนะจะเอาจรวดไปยิงใครนั่นนะอย่านะอย่า อย่าทำนะ
ยิงใครก็ยังไม่รู้หรอกอะแต่อยากไปเล่นดูหน่อย
เอาไปแกล้งคนอื่นเขาแบบนี้ไม่ดีนะเอาคืนมาเอาคืนมานะโนบิตะเออโนบิตะเอาคืนมา
<laughs> เดี๋ยวยิงนะ
เออเออเออเอ้ย
<laughs> จะเอาไปยิงใส่ใครดีนะต้องเป็นคนที่เราเกลียดขี้หน้ามากๆเลยด้วยอะจะจะ ใครปามาเนี่ย
เฮ้ยก็แกอยากเดินไปดูเองนี่นาเอ้ารีบๆเก็บมาส่งคืนฉันเร็วเข้าเจ้าซื่อบื้อ
เฮ้ยซื้อเบื่อเฮ้ยนี่ฟังให้ดีนะนั่นแหละเป้าหมายของแกจำหน้าไว้ให้ดีเลย ยิง
จะเอ๋ย ว้ายนี่มันอะไรกันล่ะเนี่ยฮะไอ้อะไรอะไรอุ้ยเฉียดไปเฉียดมาว้ายมันจะยิงฉันเหรอเนี่ย
เอาเลยนั่นแหละจัดการเลยอย่างนั้นอย่างนั้นตามไปเลย
ไอ้อย่ามาใกล้ฉันนั้นออกไปจู้จู้จู้ไปไป ไปพ้นนะบอกให้ไปพ้นอย่าเข้ามาไปไป
เอาเลยเอาเลยตามไปเลยตามไป
นี่นี่อุ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย นี่ชุบหลบ เฮ้ยจุ๊บอะจุ๊บ เฮ้ยหนีก่อนเฮ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยเออเฮ้ยนี่นี่ฉันชักโมโหแล้วนะมานี่นะ เสร็จสมน้ำหน้าน้อยแก เฮ้ย
อ่ะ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 
น้อยโนบิตะ
อ่ะอ่ะ
แกจะจัดการฉันอย่างนั้นล่ะฮะ
คือ คือคือไม่ไม่ไม่ใช่คือว่าอย่างนี้นะฉันจะเออ
นี่ ฮะเสียงอะไร เฮ้ย
อู้
ว่าแล้วว้ายมันยังไม่ตายว้ายช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยที
อุ้ย เอาเลยเอาเลยจัดการเลยจัดการ
ว้ายหลบก่อน
ใจแอนถ้านายคิดว่าในนั้นปลอดภัยก็ผิดแล้วล่ะจรวดมิสไซล์เนี่ยมันเข้าไปได้ทุกที่นั่นแหละ
เฮ้ยทำไงดีไปอยู่ไหนดีทำไงดีจะพ้นเฮ้ยกลัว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 
นี่เดี๋ยวเธอยังไม่มืดไปค่ำเลยทำไมปิดประตูแล้วล็อกห้องแบบนี้เปิดเดี๋ยวนี้
อ่ะฮะฮะ อุ้ย อ้าว แม่จ๋าเองเหรอฮะนี่นึกว่าใคร
ใช่ก็แม่น่ะสิคิดว่าเป็นใครกันล่ะฮะเจ้าลูกคนนี้นี่นี่แน่
โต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 แม่ก็มันมีจรวดไล่ตามหนูมานี่นาจริงๆว้ายอยู่ในตะนี่นี่มันอยู่นี่เองว้ายไปพามาทำไมล่ะแม่ว้ายช่วยด้วยอ่าเฮ้ยไปไหนไปไหนเหนื่อยแล้วว้ายว้ายนี่อืมฮะเย่แบบแบบแบบ
ใจแอนนี่ร้ายไม่เบาเลยแฮะ แกต้องพยายามให้มากกว่านี้รู้ไหม มีช่องตรงไหนก็มุดเข้าไปเลยดิ
ไม่มีทางหรอกปิดให้ล็อกทุกทุกบานไม่มีทาง
ทำไมจะต้องล็อกประตูหน้าต่างทั้งบ้านด้วยเนี่ยฮะ
อ่ะล็อกไว้ก่อนนะแม่อย่าเพิ่งพูดหนูมีเหตุผลนะ
เมียวเมียวเมียว
โอ้ยเจ้าแมวจรจัดนั่นมาอีกแล้วเหรอไม่เข็ดสักทีใช่ไหมเดี๋ยวเถอะนี่แน่
เมีย วไอ้วันอะวันวันหายไปไหนอะ ฮะเฮ้ยพึ่งนี่นะช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
จะอ้าวทำไมโนบิตะที่ได้หน้าตาเป็นแบบนั้นล่ะ
โอ้เมื่อกี้โดนพึ่งต่อยจนหน้าบวมไปหมดเลยดิ
หน้าเหมือนใจแอนเปียบเลยแฮะ
ฮะมามือใจแอนอย่างนั้นเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตามมาแล้วช่วยด้วย
ฮะ
ฉันไม่ใช่ใจแอนนะฉันไม่ใช่
เอ้ยฉันไม่รู้แล้วนะว่านายเอาจรวดไปทำอะไรมาแต่หนีให้รอดจนกว่าเชื้อเพลิงในจรวดพิสัยมันจะหมดไปกันแล้วกันนะ
เออเออ ไอ้ฉันไม่ใช่ใจแอนตามมาทำไมกันเล่าเฮ้ยอย่ามานะ เออ เอ้ยอย่าตามฉันมา
แล้วแต่นายเหอะ ตอนยาเปลี่ยนความคิด
อืม เออเฮ้ย
ไงนอนเล่นแบบเนี้ยท่าทางจะว่างมากละสิ
ใครบอกว่าว่างแล้ว เรื่องที่ต้องทำมีตั้งเยอะแยะไปหมดเลยไหนจะต้องทำการบ้านแล้วยังใจแอนมาชวนไปเล่นเบสบอลกันอีกอะ
เออ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องรีบทำให้มันเสร็จๆไปสิ
ทำไปมันก็เท่านั้นแหละ ไปเล่นเบสบอลเดี๋ยวฉันก็เล่นพลาดแล้วก็โดนใจแอนซัดเอาอยู่อีกกันแล้วส่วนการบ้านทำไปเดี๋ยวมันก็ผิดก็โดนครูดุครูตีอีกตามเคยอ่ะฉันไม่ทำดีกว่าไม่เอาแล้วอย่างเงี้ยดีแล้วล่ะ
นายนี่เป็นแบบนี้ทุกทีเลยไม่ได้เรื่องเลยเฮ้ยนี่ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้
เอ้ยอะไรกันเล่า เฮ้ย มาทำให้ตกใจทำไมกันนะเนี่ยฮะ ไม่เข้าใจ
นายเนี่ยเป็นคนจริงๆหรือเปล่าเนี่ย แล้วนายเป็นลูกผู้ชายหรือเปล่า
เออ อยู่ดีๆนายเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยของขึ้นเหรอ
เฮ้ยแบบนี้ปล่อยไม่ได้แล้วมองดูข้างล่างสิเร็วมองดูดิ
ดูอะไรอะ
นี่ นายเดินบนเส้นนี้ได้หรือเปล่า
โดราเอมอนนายนี่มันดูถูกฉันมากเกินไปแล้วรู้ไหม
อ้าวถ้างั้นทำให้ดูหน่อยดิ
เชอะแค่นี้เองหลับตาเดินยังได้เลยเห็นไหม
อ่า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 ดีดีดีงั้นต่อไปก็
อ่ะจะทำอะไรนะอ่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 ะ
นี่
ฮะ
ถ้าเป็นบนนี้ล่ะเดินได้หรือเปล่า
เฮ้ย กลัวโดราเอมอนอย่าปล่อยมือฉันนะเดี๋ยวเดี๋ยวตกตกตกเอ้ย
เฮ้อ
โอ้ยใจร้ายที่สุดเลยทำไมปล่อยมือฉันทำไมเจ็บนะ
ก็เหมือนแปลกดีนะมันกว้างกว่าเส้นบนเสื่อนั่นตั้งเยอะทำไมเดินไม่ได้เรา
ก็นั่นบนบนรั้ว
นึกซะว่ามันเป็นเสื่อไม่ได้หรือยังไง
เออนึกกันได้ยังไงกันน่ะ
เฮ้ยเข้าใจแล้ว อย่าเปลี่ยนความคิด
อย่าเปลี่ยนความคิดเหรอ
อ่ะนายลองอ้าปากสิอ่ะ
อ่ะ เออเออไม่นะไม่เอาไม่ไม่เอาไม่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 เออเออเออกลัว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 โดราเอมอนเออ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 
เออนะไปที่ไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัว ไม่เห็นจะน่ากลัวเลยลองมองดูสินี่มันเสือชัดๆเลยเห็นไหม
มองมองมอง เสือ
เออ
อ๋อเหรอจริงด้วยเสือจริงๆด้วยอ่ะ
อ่าเห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ยแบบนี้ก็เดินได้สบายเลยไม่ต้องกลัวตกด้วย
ถ้าจะทำนะก็ทำได้ดีนะ
<laughs> เย่เย่เย่
โนบิตะ
จะจะ
มาทำอะไรน่ะรองเท้าก็ไม่ใส่ แล้วการบ้านเสร็จแล้วเหรอ มากับแม่เดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ย
วันนี้แม่ต้องดูให้จริงจังซะแล้วล่ะ แม่สอนสั่งรู้จักจังเลยทำไมถึงเป็นเด็กแบบนี้ฮะดื้อจริงๆเลยไม่รู้จักฟังแม่เลยนะแย่ที่สุดเลยเด็กคน
โดราเอมอนช่วยหน่อยสิ
เอ้ย
นี้เนี่ย
ถ้าคิดว่าเป็นแม่มันก็น่ากลัวสิเอาอ้าปากเลย
อ่ะ อืม ไม่น่ากลัวเลยสักนิดนึง
นะ รีบทำการบ้านให้เสร็จดีกว่านะ
อืมแต่ว่ามันยากมากเลยนะเนี่ย
ก็คิดว่าเป็นคำถามของเด็กปหนึ่งดิ
อืม
จะได้ง่าย
เออใช่ง่ายชะมัดเลย
นั่นไง เออมาดูที่เห็นบ้านนะก็ทำได้ดีเหมือนกันนี่
<laughs> เอาล่ะไปเล่นข้างนอกดีกว่า เย้
นี่โนบิตะนายมาช้านะ
ขอโทษนะใจแอนโอ๊ย
นี่เพราะนายคนเดียวเราถึงต้องเริ่มเล่นกันช้าแบบนี้ท่อเอาละเริ่มเลยเลยลุยเลยพวกเราให้เล่นพลาดละก็ฉันจะซัดให้น่วมเลย
เอาเลย
เอ้ยบอกอย่าลอยไปทางนี้แล้วกัน
ไม่ต้องห่วงหรอกหน้าลองไปไอ้นี่แล้วไงเล่า
อืมอ้าว โอ้ยมาทางนี้จริงๆด้วย
เออนะอย่าคิดว่าเป็นบอลสิคิดว่าเป็นลูกโป่งละกัน
อ๋อเหรอ
ฮะ
ลูกโป่งลูกโป่งมาเลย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 โอ้ยรับง่ายจะตายไปเห็นไหม
เอาเลยเอาเลย รับได้สวยมาก
เอ้ยแบบนั้นละดีมากเก่งมาก
อ๋อ โนบิตะเก่งจังเลย
เฮ้ยชึบไว้รอด
มาเลยมาเลยฉันรับเองเป็นไง
เอา
นี่คนเราพลาดกันได้เนอะแหมมันรอดหว่างขา
เอ้ยโนบิตะเก่งขึ้นเยอะเลยนะ
แหมไม่ได้เก่งเท่าไรหรอกนะ
นี่อิจฉาอิจฉา
จำไว้นะมันไม่ใช่ลูกบอลมันเป็นลูกโป่ง
อืม เอาละมาเลย
ฮึด
อ๋อบอลช้าดีจริงๆแบบนี้ตีโดนแน่ๆมาเลยมาเลยอึ๊บเอ้ย
โหโนบิตะตีโฮมรันเลยอะ
เย้ตีโดนแล้วตีโดนแล้วครั้งแรกเลยนะเนี่ย
โฮมินโอ้ยนายก็เก่งเหมือนกันนะโนบิตะ
เก่งมากเลยทำได้ยัง
<laughs>
เฮ้ยมันก็แค่ฟลุกหรอกหน้าไม่ได้เก่งหรอกคอยดูนี่ฉันนี่ฉันทำได้เหมือนกันคอยดูจะปึ๊บ
ไงอ่ะ
เอ้ย
มาเลยมาเลยมาเลย
โอ้ยยอดเลยตีโฮม
วายลอยอีกแล้ว
เอานี่แน่นี่แน่รับได้แล
รันได้เลยโอ้ยสุดยอด้
วนี่แน่
โอ้ยได้ทุกลูกเลยโอ้ยไม่น่าเชื่อเออเก่งมากๆเลยนะโนบิตะนายนี่ฉันต้องดูนายใหม่แล้วนะ
มากเลยนะ วันนี้โนบิตะเก่งมากเลยทำให้เราชนะได้เยี่ยมจริงเลยนะ
หน่อย มีแต่คนชมมันนี่
เราชนะนะเนี่ยเพราะโน
นี่
เหรอ
บิตะ
เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะเจ็บใจนักจะโนบิตะ
ฮะ
โอ้ยโอ้ย
อย่าหนีนะแค่ฟุกตีโดนอย่าทำเป็นอวดเก่งไปหน่อยเลยนะ
เออฉันไม่ได้ทำอวดเก่งสักหน่อยจริงๆนะ
ก็แกทำอยู่นี่ไงแถมยังดูถูกฉันด้วยฉันเดินทีหลัง
เอ้ย ฉันไปดูถูกได้ตอนไหนกันล่ะเนี่ย
ไม่ต้องพูดแล้วไม่มีเหตุผลจะซัดให้หายแค้น
เอ้ย
ก็อย่าไป
อ๋อ
นี่
คิดว่าเป็นใจแอนสิ
อ๋อ อ๋ออ๋อไม่ได้หรอกยาหมดฤทธิ์แล้วอะทำอย่างนั้นไม่ได
อ่ะเอากินเลยเอา
้
อะไรกินอะไรกัน
อืม
นี่
อืม
หน่อยยังมากินต่อหน้า
นึกว่าเป็นตุ๊กตากันแล้วกัน <laughs> ดีละนี่แน่อยากจะชกเหรอเจ้ากอริลลาลองมั่งดีแบบนี้สะใจดีไหมใจแอนสะใจดีใช่ไหมล่ะชอบมา
อุ้ย เอ้ย เอ้ย เฉย เฉย เอ้ย เออแม่จ๋าโนบิตะรังแกหนูจ้า
โอ้ ไม่น่าเชื่อ
เงยกลับบ้านดีกว่าแม่จ๋า
<laughs>
โอ้ยนี่โนบิตะวันนี้นายสุดยอดเลยอะ
นี่ถ้าใครมีเรื่องให้ช่วยแล้วก็บอกได้เลยนะทั้งการบ้านแล้วก็ใจแอนด้วย
เฮ้ยเป็นแบบนี้ทุกทีเลยนะแต่อย่าเพิ่งไปรับปากแบบนั้นจะดีกว่านะเพราะยานั้นมันเหลือแค่เม็ดเดียวแล้วเหรอสิดิดูสิเห็นบ้า ตอนแว่นสะกดจิต
เอาละแขนคุณจะหนักขึ้น จะหนักขึ้นเรื่อยๆหนักขึ้น หนักขึ้นแล้วก็หนักขึ้นคราวนี้ก็ ลุกขึ้นมาช้าๆเอาละลุกขึ้นมาช้าๆตอนนี้คุณเป็นท่อนไม้แล้วล่ะนะใครนั่งบนตัวคุณก็ได้นะเอาละตอนนี้ มีผีเสื้อแสนสวยบินอยู่เต็มไปหมดคุณคือผีเสื้อแสนสวย
ผีเสื้อแสนสวยผีเสื้อแสนสวย
สะกดจิตเพียงเท่านี้นะครับ
โอ้โหสุดยอดอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยสะกดจิตคนนี้สุดยอดเลยฮะฉันอยากลองทำดูบ้างจัง
อืมไม่มีทางแล้วนะอย่างใจแอนเหรอจะทำได้โถ่เอ้ย
นั่นสินะ
ว่าไงนะนั่งลงเลยทั้งสองคน
อะอะ
เย้ย อ่ะฮะ
เอาล่ะตอนนี้ตาของนายจะเริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นไปเรื่อยๆหนักขึ้นหนักหนัก
หลับตา หลับตาหลับตาเลย
อืมอืม อืม
ยื่นแขนออกมาข้างหน้า และตอนนี้แขนก็เริ่มหนักขึ้นหนักขึ้น
อืม ไม่เห็นมันจะหนักตรงไหนเลยอ่ะ
หนักขึ้น
โอ้ยหนักหนักจังเลยหนัก
อ่ะอ่ะ
หนักจนทนไม่ไหวแล้วล่ะครับ
อ่า
อืม
ดีมากเลยดีมากเอาละตรงนี้คือทะเลนะเพราะนั้นเอาละเริ่มว่ายน้ำบอม
ว่ายว่าย
อืม
แปมปอมแปม
น้ำว่ายน้ำเลย
<laughs> ตลก
ว่ายน้ำน้ำ
ว่ายป๋อมแปมป๋อมแปม
อ่ะ
เออนั่นแหละดีมากให้โนบิตะจะมากไปแล้วซ่านะจะไม่ไปทำตามฮะ
เออเออเออเอ้ยเอ้ย
นี่ นี่
ว่ายน้ำป๋อมแปมแกล้งทำสักก็หมดเรื่องหา
ฮะ ป้าเขาให้ป้าเขาให้
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
เรื่องเจ็บตัว
ฉันจะซัดจนกว่าจะสะกดนายได้คอยดูนี่กลับมานี่นะหมายหนีเข้าบ้านหนีรอดจนได้
เอ้ย เอออย่านะ
อ่ะอ่ะทำไมอีกล่ะโนบิตะโดนใจแอนดังแกมาอีกแล้วเหรอ
โอ้ เอ้ยเออ ก็ใช่อะสิหมอนั่นจะสะกดจิตฉันพอทำไม่ได้ก็พานโกรธเอาเลยอะดิ
ทำแบบนั้นนะมันไม่ได้ง่ายๆหรอกนะการสะกดจิตมันยากจะตายไปนี่นะแต่ถ้าใช้ไอ้นี่นะมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะแว่นสะกดจิต
แว่นสะกดจิตเหรอ
แค่ใส่แว่นอันนี้นะแล้วก็พูดออกมาว่าลองดูนะหัวของนายจะหนักขึ้นหนักขึ้น
เออโอ้ยหนักหนัก
ฮ่าเห็นไหมล่ะสะกดจิตได้ทันทีเลย
เฮ้ยดีจัง
ถ้าแบบนี้แล้วก็ง่ายติดเดียวเลยนะ
เดี๋ยวเถอะโนบิตะ การบ้านนะเสร็จแล้วเหรอห้ามออกไปเล่นข้างนอกนะ อะไรล่ะเอาแว่นประหลาดอะไรมาใส่ทำไม
<laughs> แม่ให้เงินกินขนมโนบิตะเดี๋ยวนี้
อ๋ออ๋อฮะ ฮะอ๋อนี่จ้า
<laughs> ได้เงินมาฟรีๆด้วยฮะแบบนี้ดีจังอะ เออดาดาดา
อืมตีตีตีนี่ทำเพลงนี่นะแก
ดา ดาอ้า
เตรียมตัว
เออ
ให้แก
เอออย่านะอย่าใช้กำลังอย่า
ซ่า ฮะอย่าใช้กำลังอย่างนั้นนะเออฉันไม่ใช้กำลังหรอกนะ
อ่าโดนสะกดจิตเข้าแล้วแบบนี้ก็ดีเหมือนกันแฮะ ใจแอนเป็นเด็กผู้หญิงอ่อนหวานนะ
นี่ใช่ละล่ะฉันเป็นเด็กผู้หญิงโนบิตะคุงเราไปเล่นทางโน้นกันดีกว่านะ
อ๋อไม่ละเออฉันไม่ว่างเอาไว้ทีหลังแล้วกันนะไปละ
อืม แหม อืม มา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 รัตรัตตามมาแม่ยาเฮ้ยสนุกสุขใจจังเลยเอ้าพวกชิสกะจังกำลังเล่นโดดเชือกกันด้วยเหรอเล่นด้วยดีอืม ให้ฉันเล่นด้วยคนนะ
เอาจะเล่นก็ได้แต่เป็นอะไรอะใจแอน
ได้เลยต้องโดดดีๆนะ
อยากเล่นกระโดดเชือกจริงๆเหรอ
ใช่มาเล่นกันเถอะนะ
ใจแอนเป็นอะไรเนี่ยเล่นโดดเชือกกับเด็กผู้หญิง
อืม อะจืบ
ดีๆนะ
จืบจืบ
แกว่งแกว่งแกว่ง
อืม อืมอืมอืมเฮ้ย ฮะ
<laughs> ป่านนี้ใจแอนทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้เนอะ
หน่อยนะแก
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเจ็บ
ฮะแกใช่ไหม ฮะ
นายคือหมาไง
หมาเหรอเฮ้อหมาหูกระดิกเลย
อืม
อ้าวเฮ้ย เฮ้ย
อ่า
เฮ้ย
ยังไงยัง
เฮ้ยใครจะบ้า ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ยัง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 
ช่วยด้วย เออเออ เออ
อุ้ยไอ้แหวะเค็ม
เฮ้ย
เฮ้ย เออ แล้วทำไมเราต้องทำตามที่โนบิตะพูดทุกทีเลยอ่ะ
แอนฉันว่านายโดนหมอนั่นสะกดจิตเอาแน่ๆเลยล่ะ
อืม สะกดจิตเหรอ
ใช่แต่ถ้านายอุดหูเอาไว้ไม่ได้ยินเสียงโนบิตะนะก็คงไม่เป็นไรหรอกนะ
ดีละงั้นเอาแบบนี้ละ นี่บอกมานะว่าแกทำอะไรโนบิตะอาหน่อยแน่ฉันพูดกับแกอยู่นะไม่เห็นเหรอ
คราวนี้นายจงเป็นนกแล้วก็บินไปให้ไกลๆเลยด้วย
นกอ่ะ
อ้าวเป็นนกสินกอ่ะเป็นนกไง
<laughs> นกอะไรฉันอุดหูไว้แล้วไม่ได้ยินหรอก
เหรอ
ไม่ซัดซะดีๆห้นึ่งสองหนึ่งสอง้นี่นะนี่นะ
ไอ ไอ เอ้ยช่วยด้วยโดราเอมอน
ยันหนีนะโนบิตะมันแกล้งฉันหลันหน่อยนะให้ฉันเป็นหมาเงี้ย
โอ้ยแย่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยทำไงดีเออแย่แล้วอ่ะ
เฮ้ย นายนี่ไม่ได้เรื่องเลยก็ไปยืนหน้ากระจกแล้วก็สะกดจิตตัวเองให้ออกไปสู้ดูดิ
เอ้ย เอ้ยจริงด้วยอ่ะอืมนี่แน่มาเลยมาเลยนี่นะฮุกซ้ายฮุกขวานี่นะ
ไอ้อ๋อโอ้โหอะไรเนี่ย โอ้อ้าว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 
เอาศอกเข้า นี่
เอ้ย
อืม
เฮ้ยไอเดียของโดราเอมอนนี่เยี่ยมเลยฉันสะกดจิตตัวเองให้เป็นนักมวยปล้ำด้วยละ
ฮ่าม่อนทะยะ
เออ
เออเอออืม แว่นอะไรเนี่ยแปลกจังเอออืม เออ ใส่แล้วเหมือนนกฮูกเลยฮะ อืม เออเออนกฮูก
นี่โนบิตะพ่อหายไปไหนก็ไม่รู้เห็นบ้างหรือเปล่า
ไม่เห็นเลยฮะออกไปซื้อของข้างนอกหรือเปล่าครับ
แต่นี่มันเลยเวลากินข้าวมาตั้งนานแล้วนะพ่อไปไหนก็ไม่รู้สิ โนบิตะช่วยออกไปตามพ่อข้างนอกให้แม่ทีสิ
โอ้ยผมกำลังดูรายการสนุกสนุกอยู่เลยโดราเอมอนนายไปแทนหน่อยดิ นั่งเฉยอยู่ได้ไปดิ